คลิปนี้จะคุยถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องผู้บ่าวนิกะครับ สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ ขณะนี้พี่โออยู่ที่บางกะปิซีเนเพล็กซ์ เป็นที่ที่พี่โอชอบมาชมภาพยนตร์เป็นประจำนะครับ เราจะถ่ายให้แบบไม่ติดคนเนื่องจากว่าเกรงกลัวกฎหมาย พี ดี พี เอ จริงๆแล้วคนเขาเข้าไปในโรงหมดแล้ว สัปดาห์นี้มีทั้งมูฟาซา มีผู้บ่าวนิกะ มีสุมาลา มีสาวสายแดนเชียร์วิสบึ้ม เรื่องที่ออกไปแล้วก็มีลองของนะครับ เข้าแค่ สาม วัน นี่เป็นหนังไทยอีกเรื่องนึงลองของเป็นหนังไทยเก่า เรื่องนี้เป็นหนังไทยใหม่ประจำสัปดาห์ แล้วไม่ใช่หนังไทยธรรมดาเป็นหนังไทยมุสลิมด้วยผลงานของคุณมนต์วิจิตรซึ่งเคยทำภาพยนตร์ที่พี่โอชอบเรื่องรักนะซุบซุบ แล้วก็อีกเรื่องนึงคนทั่วไปชอบแต่พี่โอเฉยๆนะครับ เรื่องของแขกเป็นแนวสยองขวัญ ซึ่งพี่โอเป็นคนที่ไม่กลัวผีก็เลยไม่ได้ไม่ค่อยได้อินอะไรกับหนังสยองขวัญมากนัก ต้องขออนุญาตขยับขาตั้งนิดนึงนะครับ มันค่อนข้าง <laughs> กุกกุก เรื่องนี้เป็นเหมือนกับเอ่อมนต์วิจิตร featuring ไทยบ้านยังไง ชอบกลก็ ก็คือมีนักแสดงสองคนนักแสดงหลัก ดงเด้งกับ ตาต้านะครับ มาร่วมงานกันสองคนนี้ไปไหนก็ไปกันเป็นคู่ เวลาไปร่วมงานกับค่ายอื่น อย่างเช่นเรื่องปะฉะดะก็ไปกันทั้งคู่ เรื่อง ของพี่หม่ำเอ่อพี่โนสิหลวงพี่เท่งนะครับ ก็ไปกันทั้งคู่ และนี่ก็เป็นน่าจะเป็นครั้งที่สามที่สี่หรือหลายครั้งแล้วก็ไม่รู้ที่เขาออกมาจากจักรวาลไทยบ้านมาร่วมกับจักรวาลอื่นพอมาเป็นคู่แล้วพี่โอคิดว่าเป็นการ featuring ไทยบ้านอยู่ดี เพราะว่ามาเป็นตัวหลักทั้งสองคนนะครับ ไม่ได้เป็นแค่ตัวประกอบเหมือนอย่างหลวงพี่เท่ง ก็ครั้งนี้มาเป็นพระเอกเลย แล้วทางฝ่ายงานสร้างเดิมมนต์วิจิตรก็มีคนที่พี่โอชื่นชอบคนนี้ครับ แบร์แบลีแบลีพี่โอชอบมาตั้งแต่รักนะซุบซุบนะครับ แล้วก็ ในของแขกในของแขก บทก็ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เราจะแสดงเห็นพัฒนาการของเขา ที่สูงขึ้นมาก คือตอนตอนนี้เรื่องนี้เป็นตัวหลักของเรื่องเลย เพราะว่าตัวหลักจะไม่ใช่ผู้หญิง ผู้หญิงไม่ค่อยได้ทำอะไร ผู้หญิงเป็นแค่น้องสาวนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือสองคนนี้เขารักกัน เขาเป็นไทยพุทธจะมารักกับไทยมุสลิม แล้วตามหลักตามศาสนาตามกฎเกณฑ์แล้ว ไทยพุทธจะต้องย้ายเข้ามุสลิม ที่จริงอันนี้ไม่รู้เป็นความเกรงใจของหนังหรือเปล่านะ หนังไม่มีคำถามว่าแล้วทำไมมุสลิมถึงไม่ย้ายออกมาไทยพุทธนะครับ อันนี้ก็ ก็คนทั่วไปก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าเพราะเขาเขาไม่ให้ย้ายออกนะครับ ส่วนเราย้ายออกได้ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีปัญหาไทยพุทธก็เลย ถ้าจะรักกับคนมุสลิมก็จะพร้อมที่จะโอนศาสนาไปเป็นคนมุสลิม ยอมรับในพระเจ้าในพระอัลเลาะห์นะครับ พี่โอได้ไปชมรอบสื่อมวลชนขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ไว้นะโอกาสนี้นะครับ หนังฉายที่พารากอนวันนั้นมีแขกผู้มีเกียรติมามากมายแขกจริงๆ เป็นดงแขกเลยแขกอาหรับแขกมุสลิมมากันคับคั่ง แล้วตอนแรกเราก็เกิดความเกรงๆอ่ะพี่โอว่าเรื่องนี้ เขาทำออกมาดีนะ เพราะว่าเขาทำให้ความเกรงทั้งหมดของคนที่ต่างศาสนาอย่างเราหายเกรงไปหมดเลย เพราะว่าอย่างสองเรื่องที่ผ่านมารักนะซุบซุบนั่นก็เป็นเรื่องของมุสลิมล้วนๆนะครับ เกี่ยวกับทางทำอาหารในภาคใต้ที่พี่โอบอกว่าเหมือนกับลาทาทูอีนะครับ แล้วก็เรื่อง ของแขกก็เป็นเรื่องไสยศาสตร์ความเชื่อของแขกที่อยู่ชายแดนภาคใต้เป็นภาคใต้จังหวัดล่างๆ รู้สึกยะลาปัตตานีนราธิวาสเหมือนเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าประมาณนี้หรือเปล่า พี่โอจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าจะสับสนกับเรื่องเหมยกับเรื่อง แดนสาบ กับสับสนไปหมดสามเรื่องนี้ แล้วก็เรื่องนี้จะเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมครั้งแรกที่ไม่ใช่หนังมุสลิมล้วน จะเป็นหนังผสานวัฒนธรรมระหว่างไทยพุทธกับไทยมุสลิมเชื่อมสัมพันธไมตรีเป็นทองแผ่นเดียวกัน มีความดีในข้อนี้สูงมาก เพราะว่าสิ่งที่เราพบเห็นจากหนังเรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่าคนแขกหรือคนมุสลิมไม่ได้เข้าถึงยาก เขาไม่ได้น่ากลัวอยู่แล้ว พี่โอไม่เคยคิดว่าเขาน่ากลัว เพราะพี่โอมีเพื่อนเป็นมุสลิมเยอะอยู่นะครับ เขาไม่ได้น่ากลัว แต่เราความเข้าใจของเราเนี่ยเราเข้าใจว่าเขาเป็นคนที่เข้าถึงยาก อะไรอะไรเราก็ไม่เข้าใจเขา อย่างที่มีในหนังก็พูดว่ามีข้อห้ามทางศาสนามากมาย ห้ามกินหมู นี้เราก็รู้แล้วว่าเขาแค่ไม่กินหมูเท่านั้น แต่เขาไม่ได้รังเกียจหมู เขาสามารถเอาหมูมาเป็นมุกตลก เอามาล้อเล่น เอามาเรียกชื่อ เอามาด่ากันได้ เพียงแต่เขาไม่กินเท่านั้นนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจับได้เลี้ยงได้หรือเปล่านะ และ และเรื่องเอ่อ ผู้ชายต้องตัด อะไรนะ อันนั้นพี่โอก็ยังไม่เข้าใจ แต่เคยมีคนบอกว่าถ้าเราสะอาดเราโตแล้ว แล้วเราโอนเข้าไปทีหลังเราก็ไม่จำเป็นต้องทำ อันนี้มีคนบอกพี่โอว่าอย่างนั้นนะครับ ก็อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เรื่องของผู้ชายมีภรรยาได้สี่คน อันนี้เราก็เข้าใจแล้วว่าต้องได้รับความเห็นชอบจากภรรยาคนแรก แล้วก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน ส่วนเรื่องที่เขามีความสัมพันธ์กัน ที่ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของศาสนา อย่างเช่นเรื่องถือบวชถือศีลอด หรือ เรื่องอื่นๆที่เป็น เรื่องละหมาดอะไรประมาณนี้ เราก็ จะได้รับรู้จากเรื่องนี้ว่าเหมือนกับศาสนาอื่นๆ ศาสนาทั่วไปที่มีทั้งคนเคร่งและคนไม่เคร่งนะครับ ในใจเราเนี่ยเราอาจจะมองเห็นว่าเขาเคร่งอยู่ตลอดเวลาและเคร่งกันทุกคนหรือเป็นคนส่วนใหญ่ แต่ความจริงแล้วเราก็เคยรู้จักคนที่ไม่เคร่งเหมือนกัน เคยฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ที่เราคิดว่าเขาเคร่ง ด้วยความตกใจนะครับ อย่างเช่นเขาอาจจะทำอะไร หรืออาจจะกินอะไรที่ ที่เราเห็นว่าเขา เป็นข้อห้ามของศาสนาเขาอันนี้เราเราไม่พูดมากนะก็เป็นว่ารู้ๆกันกันละกันนะครับแต่พอมาดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องสบายๆเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วที่เขาจะมีทั้งคนที่ เคร่งศาสนาและคนที่ย่อหย่อนใน กฎเกณฑ์ต่างๆ ก็เท่ากับว่าเขากับเราก็เหมือนเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างแล้วก็มีความเข้ากันได้เป็นอย่างดีคือสามารถไปกินข้าวพระในวัดได้สามารถสนทนากับคนต่างศาสนา ถึงขั้นเป็นพระก็ได้เราก็เคยเห็นนะพระบาทหลวงโต๊ะอิหม่ามก็คุยกันมาแล้วนะครับเพราะว่าศาสนาไม่ได้สอนให้คนแตกแยกเลยศาสนาสอนให้คนรักและผูกพันเอื้อเฟื้อต่อกันถ้าคนที่ศรัทธาศาสนาจริงๆเนี่ยจะต้องรักและนับถือทุกศาสนาพี่โอเชื่ออย่างนั้นเพียงแต่ว่าเรามี กิจมีปฏิบัติมีข้อบังคับแตกต่างกันแต่เราไม่เคยด้อยค่าศาสนาอื่นแล้วก็ไม่เคย โจมตีไม่เคย ไม่เคยต้องเอามาหาเรื่องทะเลาะกันน่ะแบบ แบบแบบอย่างที่เราเคยเห็นเป็นการดีเบตอะไรอย่างนั้นอันนั้นถ้าเป็นคนที่ศาสนาศรัทธาศาสนาจริงๆจะไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนั้นนะครับแต่จะเหมือนกับภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งทุกคนสมานฉันท์เข้ากันได้ดีทั้งหมดครับมีตัวละครอื่นๆที่พี่โอชอบมากมายนี่ภัสสรบุญเกียรติใช่ไหมเป็นแม่อันนี้ก็ <laughs> เออคนนี้คนนี้คนนี้ <laughs> มัน มันเราก็เคยมีความคิดนะพอดูไปเราก็คิดไปว่าเรื่องมันต้องไปอย่างนั้นแน่เลยเรื่องคนนี้จะต้องมีบทบาทสำคัญกับของกับครอบครัวแน่ๆแล้วก็ออกมาตามนั้นนะครับแล้วก็ความที่บอกว่าผู้หญิงเป็นแค่ตัวประกอบตัวเอกก็คือผู้ชายสองคนที่ค่อนข้างจะหักล้างกันเนี่ย โดยที่มีพ่อเป็นตัวอันนี้พ่อเป็นตัวกลางนะครับ สองคนนี้คือตัวเอก ไม่ไม่ใช่ตัวเอกเป็นสองคนนี้นะครับพอสองคนนี้มันจะต้องปรับความเข้าใจกันเพื่อที่จะได้เกิดงานแต่งงานขึ้นเราก็จะได้ความรับความรู้สึกเหมือนค่อนข้าง วายคนที่ชอบหนังวายก็ดูได้รุ่นได้เหมือนกันนะมีฉากน่ารักน่ารักสำหรับสองคนนี้อยู่พอสมควรนะครับส่วนคนนี้ตลกมากครับ ตลกแล้วก็พี่โอดูไม่ออกว่าแต่เขาก็เป็นคนดีคือในเรื่องเนี่ยมีแต่คนดีๆดูแล้ว อิ่มอกอิ่มใจมีความสุขนี่พี่โอพยายามจะไม่ได้สปอยอะไรเลยนะแต่ เนื้อเรื่อง นอกเหนือจากเนื้อเรื่องของสองครอบครัวความผสมผสานทางวัฒนธรรมโอ้ยปัตตานีสวยมากทะเลสวยบ้านเมืองสวยนะครับอันนี้เป็นจุดที่ให้คะแนนมากๆเลยพี่โอชอบให้คะแนนหนังที่วิวสวยแล้วก็เรื่อง เรื่องความตลกเรื่องความพัฒนาการที่ดีมากขึ้นจากเรื่องก่อนๆพัฒนาการแบบสูงมากของทีมงานนี้นะครับรวมทั้งผู้กำกับและทีมงานดาราทั้งหมดเนี่ยพี่โอก็เลยจะขอเทคะแนนให้ไปถึงแปดเต็มสิบเลยนะครับก็ ความสนุกอาจจะยังสับสนเล็กน้อยมันมีจุดที่ทั้งตลกทั้งไม่ตลกแล้วก็มีคำทะลึ่งมีคำหยาบคายอยู่อันนี้พี่โอเห็นว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของหนังเราให้แปดเต็มสิบก็สูงแล้วแต่ว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้มากกว่านี้ก็จะดีแล้วก็เรื่องราวที่ไม่สับสน ซับซ้อนจนเกินไปมันเหมือนกับตั้งใจจะหักมุมแล้วหักมุมอีกอะไรประมาณนี้แล้วก็พยายามจะใส่เรื่องที่ควรจะใส่มาแต่มันเหมือนกับ ไม่มีที่ลงมันก็เลยดูแปลกๆนะครับอย่างเช่นเรื่องเอ่อเรื่องที่เอาผู้หญิงมาเป็นตัวล่ออ่าอันนี้อันนี้พี่โอรับได้แต่เรื่องของโจรใต้เนี่ยมันเหมือนบังคับ ใส่มาไปหน่อยว่าถ้าเป็นการทำหนังเกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันควรจะมีโจรใต้และโจรใต้ก็ควรเป็นผู้มีอิทธิพลในในที่นั้นยอดในเรื่องนี้กำหนดให้เป็นคนของทางการเองก็ ก็ ใส่มาแต่ว่ามันไม่สุดอ่ะมันเป็นไปแค่ตัวประกอบธรรมดาแต่ว่าพี่โอก็คิดว่าหนังเขาก็คงไม่อยากให้เรื่องนี้มันเป็นประเด็นใหญ่โตนะครับก็เลย ไว้แค่นั้นก็คือแค่โจรออกมาทำให้มีเรื่องราวมันตลกมากขึ้นก็รวมแล้วก็เป็นหนังที่สนุกสำหรับพี่โอแปดเต็มสิบแล้วเป็นหนังที่น่าดูและคิดว่าพี่โอจะดูซ้ำและน่าจะสามารถดูซ้ำได้หลายๆรอบด้วยครับแนะนำเลยไทยพุทธไทยมุสลิมดูได้คนที่ชอบหนังตลกดูได้คนที่ชอบหนังไทยดูได้คนที่มีเพื่อนเป็นมุสลิมเพื่อนเป็นไทยคนมุสลิมที่มีเพื่อนไทยพุทธดูได้ดูแล้วจะ เห็นว่าเราทุกคนในโลกนี้ควรที่จะรักกันโดยที่ไม่ต้องเกี่ยงไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องศาสนาอีกต่อไปครับ ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้แล้วพบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆเดี๋ยวพี่โอพาไปดู standee ข้างนอกตอนนี้สวัสดีตรงนี้ก่อนสวัสดีครับ ไป เราไปดู standee ข้างนอกกัน ขอบคุณบางกะปิซีนีเพล็กซ์ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอมาทำคลิปได้อย่างสะดวกสบายที่นี่มีโรงภาพยนตร์ ไอแม็กซ์ กำลังฉายเรื่อง มูฟาซาด้วยครับ ดู พี่โอจะพยายามถ่ายไม่ให้ติดคนนะเพราะว่าจะได้ป้องกันกฎหมาย พี ดี พี เอ ครับมีป้ายผู้บ่าวนิกะอยู่ข้างนอกพอสมควรแต่ว่า เพลงข้างนอกนี้ดังมากพี่โอก็เลยต้องไปทำคลิปข้างในหน้าโปสเตอร์นะครับนี่มี standee อยู่สอง standee ที่พี่โออยากจะมาถ่ายตรงนี้ก็คือ นี่ครับ standee ของ ดงเด้งกับตาต้าอันนี้มันเหมือนเป็นหนังของไทยบ้านไปเลยนะเนี่ย นี่ครับแล้วก็อีกอันหนึ่ง อีก standee หนึ่ง นี่ก็ดงเด้ง น้องนางเอกกับแปรลีนางเอกชื่ออะไรอ่ะ แต่งอาเดะแถมอบัง ครับผู้บ่าวนิกะ วันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ งั้นพี่โอก็สวัสดีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ